ดีค่ะ วันนี้พามาเก็บผัก เก็บสะระแหน่นะคะสะระแหน่กำลังงามเลยค่ะ สะระแหน่ปลูกไว้สองกระถางนะคะ ตอนนี้ก็ เริ่มเยอะแล้วนะคะ เยอะมาก ยอดอวบๆทั้งนั้นเลยนะคะ นี่เป็นกระถางเล็กนะคะ เดี๋ยวนี้ก็จะเก็บ ไปทำลาบนะคะ ผักที่เก็บได้วันนี้นะคะสะระแหน่ ยอดอวบๆเลยนะคะ มะเขือเปราะ มะเขือเปราะสามลูกนะคะ ลูกไม่สวยเท่าไหร่นะคะ เนื่องจากว่าเป็นผักปลอดสารนะคะ ชะอมนิดหน่อยนะคะ ตำลึง ตำลึงยอดอวบๆยอดคืออวบมาก ตำลึงงามๆ ใบปูเล่ ปูเล่คือใบใหญ่มากนะคะ ปูเล่ เก็บสี่ใบนะคะ ก็พอทานแล้วนะคะ ปูเล่ ผักกาดหิน ผักกาดหินก็งามนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็จะมีมะเดื่อชิง อีกนิดหน่อยนะคะ มะเดื่อชิงแล้วก็พริกนะคะ ผักที่เก็บได้วันนี้ก็ประมาณ หกชนิดนะคะ มีมะเดื่อชิง มีพริกนะคะ มีผักกาดหิน ใบปูเล่ ตำลึง ยอดอวบๆแล้วก็ชะอมไร้หนามนะคะ สะระแหน่ มะเขือเปราะ เกษตรข้างรั้วสวนครัวข้างบ้านนะคะ ปลูกผักทานเอง ผักปลอดสารนะคะ เก็บอย่างละนิดอย่างละหน่อยแค่พอทานนะคะ วันนี้เก็บได้เยอะเหมือนกันนะคะ ตรงนี้ก็จะเป็นมุมมะระกอนะคะ มะระกอมีอยู่สองต้นกำลังติดดอกนะคะ มะระกอ ผักก้านจอง แล้วก็มีมะนาว มะกอกฝรั่ง มะกอกฝรั่งก็พอเก็บแล้วนะคะ ลูกเยอะเหมือนกันนะคะมะกอกฝรั่ง ตรงนี้ก็จะเป็นมะเขือพวง มะเขือพวงของเราก็ติดดอกแล้วนะคะ นี่ค่ะ มีอยู่สองกิ่งนะคะ กิ่งนี้ก็ติดดอกเหมือนกันนะคะ มะเขือพวงรอเก็บนะคะ กำลังติดดอก วอเตอร์เคสกำลังงามเลยนะคะ วอเตอร์เคสกระถางนี้คือใหญ่มาก ต้นงามนะคะ วอเตอร์เคสนะคะ ขยายพันธุ์ด้วยการปักชำกิ่งไงคะ ปักชำกิ่งง่ายๆนะคะ ประมาณหนึ่งสัปดาห์ก็ติดแล้วนะคะ เกษตรข้างรั้วสวนครัวข้างบ้านนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมค่ะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ